โอเคครับผมมาถึงรูปแบบที่ ห้า เรียบร้อยแล้วนะครับ รูปแบบที่ ห้า อันนี้ชื่อว่า peeling banana นะครับแปลว่าปอกกล้วยเข้าปากนะนะเราดูดูรูปทรงดูเหมือนกล้วยไม่เอ่ยนี่ตรงกลางนะครับกล้วยแล้วก็กำลังปอกเปลือกออกใช่ไหมเลยชื่อว่า peeling banana นะครับอ่ะวิธีการพับ peeling banana เราก็เริ่มจากผ้าสี่เหลี่ยม ยี่สิบ นิ้วคูณยี่สิบ นิ้วเหมือนเดิมนะครับ พับครึ่งเหมือนเดิมเลยนะครับ พับครึ่งเหมือนเดิมนะครับอ่ะรีดผ้าให้เรียบ นะครับอ่าพับชายผ้าซ้ายขวาขึ้นมาด้านบน โอเคนะครับ ต่อไปพับ มุมล่างขึ้นมาด้านบนนะครับ ไม่ต้องถึงด้านบนพอดีนะครับ ห่างจากขอบสักประมาณหนึ่งนิ้ว โอเคนะ เสร็จแล้วพับด้านบนที่พับขึ้นไปเนี่ยกลับลงมาให้ชนขอบด้านล่างพอดีแบบนี้ นะครับ ตอนนี้ทรงก็ออกมาประมาณนี้เนาะอ่ะขั้นตอนต่อไปเรากลับผ้าปึ๊บ นะอย่าให้ผ้าหลุดนะครับ เวลากลับผ้ากดเอาไว้แน่นๆนะครับ อย่าให้ผ้ามันหลุดออกจากกันนะครับ แล้วสุดท้ายเราก็แบ่งเป็นสามส่วนเหมือนพับโบชัวอีกแล้วนะครับ พับด้านซ้ายเข้ามาตรงกลาง พับด้านขวาเข้ามาตรงกลางนะครับ พยายาม พับให้เรียบที่สุดเท่าที่จะเรียบได้นะครับ เนี่ยพอพับเข้ามาปุ๊บกดให้เรียบกดให้เรียบนะครับอ่ะด้านขวาก็เช่นกันนะครับ พอพับเข้ามาปุ๊บกดให้เรียบกดให้เรียบนะครับ แล้วก็เอาชายผ้าเนี่ยนะครับยัดเข้าไป ตอนยัดตอนยัดกดเอาไว้ด้วยนะครับ ถ้าเราไม่กดเอาไว้เนี่ยผ้ามันจะดิ้นออกจากกันได้แล้วมันก็จะไม่สวยนะ เพราะงั้นกดเอาไว้แล้วก็ยัดชายผ้าเข้าไปข้างใน โอเคนะครับอ่ะ ตกผ้าเรียบสวยงาม สามารถจับตั้งได้แล้วนะครับ เอานิ้วแหย่ตูดมานิดนึงปุ๊บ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 นะครับ แล้วก็จับตั้งนะอ่ะทีนี้มันยังไม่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 ปอกเปลือกกล้วยใช่ไหมครับ เราก็แค่ กางมันออกแบบนี้มันก็จะเหมือน ปอกเปลือกกล้วยออกจากกันแล้ว Peeling Banana จบครับผมรูปแบบที่ ห้า เรียบร้อย ขอบคุณครับ